ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ข้าแค่บังเอิญเจอนายน้อยอวีและคนอื่นๆตอนที่มาถึงครั้งหน้าข้าก็ตั้งใจจะไปเยี่ยมนายน้อยเหยียนเช่นกันชายหนุ่มกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ข้าไม่กล้าขอให้ท่านทำเช่นนั้นหรอกครั้งนี้ข้าต้องขอเสียมารยาทก่อนก็แล้วกันแต่ครั้งหน้าข้าขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงอาหารพวกท่านสักมือเหยียนหยางจือรีบบอก ก็ได้งั้นพวกเราก็ไม่รบกวนท่านเช่นกัน พี่สามและพี่หญิงห้าใกล้จะมาถึงแล้วข้าจะรอนางที่นี้องค์หญิงลำดับเจ็ดพูดขึ้น สีหน้าขององค์ชายลำดับสามไม่แสดงท่าทีอะไรเขาเพียงแต่ยิ้มและตอบก็ได้ถ้าอย่างนั้นเจ้ารอนางที่นี้กับนายน้อยเหียนก็แล้วกันเพราะถ้านางมาถึงนางก็คงจะมาหานายน้อยเหยียนแน่ องค์ชายลำดับสามเดินจากไปพร้อมกลุ่มคนของตระกูลอวีในตอนแรกเหยียนหยางจือและคนอื่นๆไม่ได้พูดอะไรกับคนของตระกูลอวีหรือไม่แม้แต่จะมองหน้ากันจึงกลายเป็นชิงสุยเพียงคนดีที่สำรวจคนรอบๆรวมถึงองค์ชายลำดับสามและองค์หญิงลำดับเจ็ด ชิงสุยมองทุกคนออกอย่างทะลุปุโปร่งในขณะที่องค์ชายลำดับสามและองค์หญิงลำดับเจ็ดไม่รู้ตัวรวมถึงคนจากตระกูลอวีก็เช่นกันแต่ถึงแม้จะจับสังเกตได้พวกเขาก็คงทำอะไรไม่ได้นั่นเพราะสายตาของชิงสุยนั้นดูเป็นปกติแม้แต่องค์หญิงลำดับเจ็ดก็คงไม่สามารถหาอะไรมากล่าวโทษชิงสุยได้ อีกทั้งในตอนนั้นองค์หญิงลำดับเจ็ดหันมามองชิงสุยมากกว่า3ครั้งเธอไม่พูดอะไรและเธอก็ไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษอะไรต่อชิงสุยเพียงแต่เธอรู้สึกว่าสายตาของชิงสุยนั้นแจ่มแจ้งอีกทั้งยังค่อนข้างประหลาด เธอจึงรู้สึกสับสนอย่างบอกไม่ถูกจุดสีม่วงบนหน้าผากของเขานั่นประหลาดแต่ดวงตาของเขานั้นกลับชัดเจนและเหมือนผ่านโลกมามาก กลุ่มผู้มาเยือนเดินจากไปเหลือเพียงองค์หญิงลำดับเจ็ดยืนอยู่ นายน้อยเหยียนไปรอกันข้างหน้าเถอะพี่หญิงห้ากำลังจะมาถึงแล้วองค์หญิงลำดับเจ็ดมองเหยียนหยางจือและยิ้ม รอยยิ้มของเธอนั้นดูสุขุมและสง่างามเธอเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ที่น่าเหลือเชื่อและดึงดูดสายตาของคนอื่นๆโดยไม่รู้ตัว เอาสิ เหยียนหยางจือพูดก่อนจะมองชิงสุยและคนอื่นๆ ไปเถอะข้าว่ามากคนก็มากความถ้าองค์หญิงลำดับเจ็ดไม่ว่าอะไรเชิญพวกท่านไปเถอะเหยียนหยางเจียตอบพร้อมรอยยิ้ม ท่านพูดอะไรน่านายน้อยเหยียนข้าแค่อยากมีเพื่อนเยอะๆทำไมท่านไม่แนะนำคนอื่นๆให้ข้ารู้จักบ้างล่ะ องค์หญิงยิ้มและถาม เพราะเธอรู้จักเพียงเหยียนหยางจือและเหยียนหยางเจีย เหยียนหยางเจียรีบแนะนำคนอื่นๆให้รู้จักแต่เมื่อมาถึงชิงสุยเธอก็มีท่าทีประหลาดใจเล็กน้อยที่รู้ว่าเขาไม่ใช่คนของตระกูลเหยียน สวัสดีองค์หญิงลำดับเจ็ดข้าเป็นช่างตีเหล็กยินดีที่ได้รู้จักเมื่อชิงสุยแนะนำตัวเขายิ้มและทักทาย จริงเหรอ แล้วท่านประดิษฐ์ของประเภทใดเหรอ เธอถามอย่างสงสัย อาวุธเกราะเครื่องประดับและของอื่นๆข้ามีร้านตีเหล็กอัคนีผลาญเมคาที่อยู่ไม่ไกลมากถ้าท่านมีของที่ต้องการข้ายินดีลดราคาให้ 30% เลยชิงสุยรีบแนะนำเพราะนี้เป็นโอกาสที่เธออาจจะช่วยโฆษณาร้านของเขาและก็น่าจะได้ผลดีด้วย เธอตะลึงเล็กน้อยก่อนจะยิ้มรับเพราะมีไม่กี่คนที่จะมอบส่วนลดให้กับเธอเมื่อรู้ว่าเธอมียศเป็นถึงเจ้าหญิงคนอื่นๆอาจจะมอบของขวัญให้เธอและเธอก็มักจะปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นแต่ชายคนนี้กลับเสนอส่วนลดให้เธอ 30% เธอจึงรู้สึกว่าชิงสุยน่าสนใจไม่เบา เหยียนหยางเจียรีบพูดแทรกชิงสุยเขาล้อเล่นถ้าท่านไปที่ร้านเขาก็ไม่คิดเงินแน่ๆ 30% คือส่วนลดมากสุดที่ข้าให้ได้เพราะข้าได้กำไรน้อยท่านคงไม่คิดจะให้ข้าเสียกำไรใช่ไหม ชิงสุยหัวเราะแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็จริงจัง งั้นข้าคงต้องขอบคุณข้าจะไปเยี่ยมชมร้านท่านแน่องค์หญิงยิ้มและตอบ เหยียนหยางเจียไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่ชิงสุยพูดและรู้สึกเป็นกังวลเล็กน้อยเพราะอีกฝ่ายคือสมาชิกราชวงศ์ใครจะรู้ว่าคนของราชวงศ์จะแข็งแกร่งขนาดไหนแม้แต่พวกราชวงศ์ย่อยๆหากได้รับการฝึกฝนก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งกว่านั้นเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าพลังขั้นสุดของพวกราชวงศ์นั้นคือเท่าไรตัวอย่างเช่นพวกหัวกะทิก็สามารถมีตำแหน่งในนิกายทรงอิทธิพลและสามารถทำประโยชน์ให้แก่นิกายใหญ่ๆได้ ดังนั้นพลังของราชวงศ์นั้นค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว หลังจากพูดคุยกันอยู่สักพักก็มีคนอีกกลุ่มเดินเข้ามาโดยผู้นำกลุ่มเป็นหญิงสาวและชายหนุ่ม พี่สี่พี่ห้า องค์หญิงลำดับ7ทักทายองค์ชายสี่และองค์หญิงลำดับ5ท่าทางของเธอดูมีความสุขเป็นพิเศษ ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี้ล่ะ องค์หญิงลำดับ5มองเธอและถาม องค์หญิงลำดับ5ดูเป็นหญิงสาวทรงเสน่ห์อีกทั้งยังมีดวงตาคู่งามชิงสุยรู้ว่าเธอคือคู่มั่นของเหยียนหยางจือก่อนชิงสุยจะลองมองดูเธอเมื่อเธออยู่กับชายที่เธอรักเธอดูเป็นตัวของตัวเองและถือเป็นหญิงในอุดมคติของบุรุษชิงสุยสงสัยลึกๆว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันถึงขั้นไหน เมื่อชิงสุยมองเห็นเธอเขาก็นึกถึงห่าวหยุนลิ่วลี่ทั้งคู่โตมาพร้อมกับเสน่ห์ยั่วยวนใจบุรุษ ข้ารอท่านอยู่ข้าคิดว่าข้าเป็นก้างขวางคองั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงข้าไปแน่องค์หญิงลำดับ7ยิ้ม เจ้าช่างชอบพูดจาไร้สาระนักนะ เหยียนหยางจือและคนอื่นๆพูดคุยกับองค์ชายลำดับ4ชิงสุยมองเขาบุคลิกของเขานั้นโดดเด่นและให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งและดึงดูดชิงสุยคิดว่าชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต สู้เยี่ยพวกเราไปหาร้านอาหารกันดีไหม เป็นเรื่องแปลกดีที่พวกเรามารวมตัวกันครบเหยียนหยางจือบอกกับหญิงสาวดูเหมือนว่าทั้งคู่สนิทสนมกันมาก เป็นความคิดที่ดี องค์ชายลำดับ4พยักหน้าเห็นด้วยก่อนทุกคนจะมุ่งหน้าไปร้านอาหารซึ่งเป็นของตระกูลเหยียนพวกเขาเดินขึ้นไปชั้นบนสุดซึ่งปกติไม่ค่อยเปิดให้แขกเข้า ชิงสุยรู้สึกถึงบางอย่างแปลกๆเขามั่นใจว่าองค์ชาย3และองค์ชาย4คงไม่ถูกกันหรืออาจจะอยู่กันคนละข้างเลยด้วยซ้ำคนหนึ่งสนับสนุนตระกูลอวีและอีกคนสนับสนุนตระกูลเหยียนและตอนนี้องค์ชายลำดับ3คงพยายามผลักดันตระกูลอวี ในโลกนี้การแข่งขันเช่นนี้ก็มีอยู่ สายสัมพันธ์ระหว่างคนกลุ่มนี้หรือจะอะไรก็ตามแต่อย่างเช่นรุ่นต่อไปอาจจะไม่ได้มีบทบาทในตระกูลของพวกเขามากนัก แต่ก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต ดังนั้นตระกูลของพวกเขามักไม่ห้ามหากเกิดการปะทะระหว่างกันหรืออาจจะสนับสนุนเสียด้วยซ้ำเพราะเมื่อรู้ผลแพ้ชนะพวกเขาก็อาจจะยอมรับอีกฝ่ายได้ เหยียนหยางจือและองค์หญิงลำดับ5มั่นหมายกันมาและดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้องค์ชายลำดับ4และองค์หญิงลำดับ5นั้นมีพ่อแม่คนเดียวกัน เหตุผลนี้จึงทำให้พวกเขาสนิทกันมาก หยางจือเจ้าต้องระวังตัว ครั้งนี้ข้ารู้สึกว่าพวกเขาวางแผนอะไรบางอย่างองค์หญิงลำดับ5มองเหยียนหยางจือและเตือน ข้าก็รู้สึกเช่นนั้นแต่ข้าไม่มั่นใจพวกเราพอจะเดาได้ไหมว่าเรื่องนั้นคืออะไรข้ารู้สึกไม่ค่อยดีกับสถานการณ์เช่นนี้จริงๆเหยียนหยางจือรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเพราะเขาก็รู้ได้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ผ่านไป2 วันอย่างรวดเร็ววันนี้เป็นวันเริ่มการประลองระหว่างตระกูลเหยียนและตระกูลอวิสถานที่คือลานประลองที่ใหญ่ที่สุดในถนนเหยียนแห่งเมืองเหยียน ถนนเหยียนเป็นถนนที่โด่งดังมากบริเวณนี้และถึงแม้จะมีการประลองที่ลานประลองแต่ความจริงการต่อสู้นั้นจะเกิดขึ้นกลางอากาศคนมากมายเริ่มจับจองที่นั่งตั้งแต่ก่อนเริ่มการแข่งขัน 2-3 วัน การแข่งขันระหว่างตระกูลเหยียนและตระกูลอวีถูกจัดขึ้นตั้งนานมาแล้วซึ่งเป็นการท้าแข่งที่ไม่ธรรมดาคนที่แพ้จะต้องเก็บตัวสันโดษแม้นี่อาจจะไม่ยุติธรรมสำหรับตระกูลเหยียนแต่นี่ก็คือกฎและพลังตัดสินได้ทุกอย่างโดยไม่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรม ตระกูลเหยียนและตระกูลอวีและสมาชิกคนอื่นๆของราชวงศ์พวกเขามาถึงลานประลองแล้วมีซุ้มมากมายจัดตั้งไว้ซึ่งแต่ละซุ้มก็บ่งบอกว่าแต่ละคนมาจากที่ใด มีคนจำนวนหนึ่งของตระกูลเหยียนมาช่วยเป็นกำลังใจและนอกจากผู้เข้าร่วมเหยียนติ่งเทียนและคนอื่นๆที่อยู่ด้วยรอบดังนั้นการต่อสู้นี้จึงสำคัญและบางครั้งปัญหาระหว่างสองตระกูลใหญ่นั้นดูเหมือนทำตัวเป็นเด็กๆแต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามนี้การพนันอาจเป็นเรื่องไร้สาระหรือพวกเขาอาจต้องเผชิญหน้ากันอย่างเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นตระกูลอวีที่อาจจะต้องเข้าร่วมประลองเพราะความประลองขององค์ชายลำดับ3เหยียนจินยวียืนอยู่ตรงหน้าชิงสุยเหมือนกับว่าเธออยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่เธอก็ไม่ทำชิงสุยจึงเหยียนหยางซิงเหยียนหยางหงเหยียนหยางซ่งและเหยียนหยางลิ่วที่กำลังมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มเย็นเยือกผ่านสายตาของพวกเขาชิงสุยสัมผัสได้ถึงบางอย่างเพราะท่าทางของพวกเขาดูไม่น่าไว้ใจ อีกทั้งยังมีรอยยิ้มที่เฉยชาในดวงตาของพวกเขาเหมือนกับว่าพวกเขากำลังมองชิงสุยราวกับเป็นศัตรูและชอบเหลือบมองเขาด้วยสายตาเย็นชา แม่นางเหยียนพวกเราเปลี่ยนคนเข้าร่วมทันไหม ชิงสุยถามเบาๆ พวกเราสามารถเปลี่ยนคนหนึ่งจากฝั่งพวกเราแต่พวกเราเอาเขาออกทั้ง4คนไม่ได้ คำพูดของเหยียนจินยวีทำให้ชิงสุ่มผัดได้ถึงบางอย่างเขายิ้มอย่างขมขื่นแล้วตอบวันนี้พวกเราจะชนะถ้าหากสมาชิกของพวกเจ้าบางคนชนะแต่ถ้าแพ้นั่นคือความพ่ายของตระกูลเหยียน เหยียนจินยวีนิ่งเงียบเธอรู้เรื่องนี้ดีจึงไม่ได้แสดงท่าทีตกใจในตอนนั้นเหยียนหยางจือและคนอื่นๆก็มาถึงเช่นกันเหยียนจินยวีจึงบอกกับพวกเขา เหยียนหยางจือถอนหายใจก่อนจะยิ้มตอบเราทำได้เพียงแต่ต้องชนะและอย่าปล่อยให้เรื่องทั้งหมดเป็นไปตามแผนของท่านลุงถ้าพวกเราแพ้ทุกอย่างก็จบ ชิงสุยสัมผัสได้ถึงความเป็นผู้นำแห่งตระกูลเหยียนคงมีผู้อาวุโสหลายคนที่สนับสนุนเหยียนหยางจือไม่น้อย พี่ใหญ่ถ้าคิดว่าพวกเราจะเอาชนะได้ไหม เหยียนหยางเฉินขมวดคิ้วก่อนจะถาม ถ้าอีกฝ่ายได้เลือกก่อนพวกเราจะได้เลือกคนที่เหมาะสมได้เพราะยังไงพวกเราก็แข็งแกร่งกว่าพวกเขาแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายนั้นจะเริ่มลงมืออย่างไรพวกเขาอาจจะเล่นตุกติกก็ได้ ชิงสุยรู้ว่าเรื่องนี้คล้ายกับการแข่งม้าในตอนใกล้แพ้เป็นช่วงเวลาที่จะปลดปล่อยความอ่อนแอเพื่อพุ่งชนคู่ต่อสู้ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรยังไงก็มีโอกาสที่พวกเราจะชนะแต่ข้าเข้าร่วมด้วยได้จริงๆใช่ไหม ชิงสุยถามอีกครั้งคงจะกลายเป็นเรื่องแย่หากเขาเข้าร่วมไม่ได้เพราะเขาเป็นคนนอก ไม่มีปัญหาตราบใดที่ท่านอายุไม่เกิน100 ปีในกฎบอกว่าพวกเราสามารถหาคนมาช่วยเหลือได้ ถ้าอย่างนั้นก็ดีหลังจากนี้พวกเรามาปรึกษาหารือกันเถอะข้าคิดว่าพวกเจ้าคงจะรู้ดี เข้าใจแล้วข้าจะลุยเต็มที่ ชายชราเดินทางมายังลานประลองผมของเขาทั้งหมดเป็นสีขาวเงาของเขาไม่ใหญ่มากแต่ตอนที่เขายืนบนสนามความกดดันก็พรั่งพรูออกมา ข้าได้รับคำสั่งมาจากตระกูลสูงศักดิ์เพื่อเป็นเจ้าภาพการแข่งขันครั้งนี้ข้าไม่ขอยกเรื่องกฎมาพูดมีการต่อสู้ทั้งหมด9รอบและทั้งสองฝั่งจะเริ่มโดยการจับฉลากฝ่ายใดได้เลขที่มีค่าน้อยที่สุดจะได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนและครั้งต่อไปอีกฝ่ายจะได้เลือกคนเขาร่วมฝั่งที่ชนะรวม5ครั้งจะเป็นผู้ชนะต่อจากนี้ไปคือการจับฉลาก ทันทีที่ชายชราพูดจบฉลากจำนวนมากก็หล่นลงมาจากท้องฟ้าท้ายที่สุดชิ้นหนึ่งก็ตกลงที่ตระกูลเหยียนและอีกอันหนึ่งปลิวไปทางตระกูลอวี เมื่อทั้งสองฝั่งยกฉลากขึ้นตระกูลเหยียนได้เลข4และตระกูลอวีได้เลข5ตามกฎตระกูลเหยียนจะได้เลือกคนเข้าร่วมคนแรกและรอบต่อไปจะเป็นอีกฝ่ายที่ได้เลือกชิงสุยรู้สึกไม่ค่อยพอใจนัก เพราะนี้คือขั้นสำคัญแต่พวกเขาก็พลาดโอกาสไปแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ